ครับข้อต่อมานะครับข้อที่ 41 นะครับ เด็กคนหนึ่ง โยนก้อนหินขึ้นไปในแนวดิ่งด้วยอัตราเร็วต้น 10 เมตรต่อวินาที ก้อนหินตกถึงพื้นซึ่งอยู่ต่ำกว่าตำแหน่งมือ ที่กำลังโยนเป็นระยะทาง 15 เมตร จงหาว่าก้อนหินนี้เคลื่อนที่ในอากาศเป็นเวลากี่วินาทีนะครับ ก็มาดูวิธีทำเลยนะครับ ก็จากโจทย์นะครับ สิ่งแรกที่เขาให้มานะครับก็คือ ความเร็วต้นนะครับ ก็คือตัว u นะครับ เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้เป็นการโยนก้อนหินขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นก็คือเราต้องรู้เขาให้ค่า g มานะครับ เท่ากับลบ10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เขาให้มา จากนั้นเขาบอกนะครับ ก้อนหินตกถึงพื้น ซึ่งอยู่ต่ำกว่าจุด ตำแหน่งมือที่กำลังโยนเป็นระยะ 15 นะครับ ก็คือเขาให้ระยะ s มานะครับ ซึ่ง s มันอยู่ ต่ำกว่าจุดที่เราโยนนะครับ s ตรงนี้จะเป็นลบนะครับ ก็คือลบ 15 เมตรนะครับ เขาถามนะครับ จงหาว่าก้อนหินนี้เคลื่อนที่เป็นเวลา นานเท่าไหร่นะครับ ก็คือเขาให้หาตัว t เท่ากับเท่าไหร่นะครับ นี่เขาให้หานะครับ เราก็จะหา t จากสูตรนะครับ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 gt ยกกำลัง2นะครับ เราก็จะแทนค่าลงไปเลยนะครับ ก็คือ s ของเราก็จะเท่ากับลบ15เท่ากับ u ก็คือ 10 นะครับ คูณอยู่กับ t นะครับ ก็เท่ากับ u นะครับ ก็คือ 10 นะครับ คูณอยู่กับ t นะครับ ขอให้หา ก็บวกอยู่กับ1ส่วน2คูณอยู่กับลบ10 t กำลังสองนะครับ ขอให้หานะครับตัวนี้ ทีนี้ เราก็เอาลบ10หาร2นะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ5นะครับ เราก็จะได้เป็น นะครับ ก็คือ ลบ15เท่ากับ 10t ลบอยู่กับ 5t กำลังสองนะครับ ก็จากนั้นนะครับ เราก็จะเอา5นะครับ เอา5หาร ตลอดนะครับ เอา5หารตลอด เราก็จะได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น5 3 15นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลบ3นะครับ อันนี้ก็เป็น2นะครับ อันนี้ก็จะเป็น1นะครับ ฉะนั้นเราจะเขียนใหม่ได้นะครับ ก็คือ ลบ3เท่ากับ 2t ลบ t ยกกำลังสองนะครับ จากนั้นเราก็จะย้ายข้างนะครับ ก็จะได้เป็น t กำลังสอง ลบด้วย 2t ลบ3เท่ากับ0นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะแยก ตัวประกอบ พหุนามนะครับ ก็จะได้เป็นนะครับก็คือ t บวก1คูณอยู่กับ t ลบ3นะครับ เท่ากับ0นะครับ ก็คือ t ของเรามีค่าก็คือ เป็นลบ1กับบวก3นะครับ ตรงนี้ ก็คือเราจะได้ t เท่ากับ3กับลบ1วินาทีนะครับ ทั้งสองตัวนี้ แต่เนื่องจากนะครับ เวลาต้องมีค่าเป็นบวกเสมอนะครับ ฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบเฉพาะ3วิเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือก้อนหินจะลอยในอากาศนาน3วินาทีนะครับ ตรงนี้เราจะตอบ t เท่ากับ3วินาทีนะครับ ข้อ นี้นะครับเราจะตอบ t เท่ากับ3วินาทีนะครับ นี่คือ คำตอบนะครับ